พระสมณโคดมเว้นขาดจากการพูดหลอกลวง พูดเลียบเคียง ยังพูดหลอกลวงพูดเลียบเคียงพูดหวานล้อมพูดและเล็ม แสวงหาลาภด้วยลาภ ลักษณะการพูดแบบนี้นะพระผู้มีพระภาคไม่มี เพราะพระองค์ไม่อยากได้อะไรแล้ว สิ่งที่พระองค์ได้เนี่ย เลิศกว่ามนุษย์ทั้งหมดได้อีกใช่ไหม มีแต่มนุษย์ทั้งหมดเนี่ยอยากจะได้สิ่งที่พระองค์ได้ใช่ไหม พระองค์ไม่อยากได้อะไรแล้ว เพราะทรัพย์สมบัติของเทวดาพระองค์ก็เห็นแล้วของพรหมก็เห็นแล้วนะ ยิ่งกว่าพรหมพระองค์ก็ มีมาหมดแล้วอ่ะใช่ไหม อย่างนี้ อย่างแค่เอาแค่เทวดากามภพเนี่ยเขาเห็นกามคุณของมนุษย์นี่เขา แบบหยาบมากเลย เทวดาไม่ได้อยากได้เลยกามคุณมนุษย์เนี่ยนะ แต่ที่ปรารถนามาเกิดเป็นมนุษย์เพราะอะไร เพราะว่าต้องการมาอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ นะ คุณสมบัติของมนุษย์ที่ดีกว่าเทวดาคือ มีสติ ความกล้าหาญ มีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอด แป๊บเดียวบรรลุแล้วอ่ะ นะ พระสมณโคดมเว้นขาดจากการกล่าวถ้อยคำแก่งแย่ง อย่างเช่นที่สมณพราหมณ์ ผู้เจริญบางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังกล่าวถ้อยคำแก่งแย่งกันเห็นปานนี้เช่นว่า ท่านไม่รู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ ข้าพเจ้ารู้ทั่วถึง ท่านจักรู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ได้อย่างไร ท่านปฏิบัติผิด ข้าพเจ้าปฏิบัติถูก เนี่ย เรื่องผิดเรื่องถูกนี่บอกกันนี่เป็นเครื่องเลยเนาะ ใช่ไหม ทั้งที่เขาปฏิบัติผิดแต่โยมไปบอกปฏิบัติผิดเนี่ยเอาละแหม ไม่ค่อยยอมเนาะ นั้นอันเนี้ยจะเป็นถ้อยคำที่พูดแล้วเนี่ยเดี๋ยวได้ทะเลาะกัน นะ ข้าพเจ้าปฏิบัติถูก ถ้อยคำของข้าพเจ้าเป็นประโยชน์ ของท่านไม่เป็นประโยชน์ คำที่ควรจะกล่าวก่อนท่านกลับกล่าวภายหลัง คำที่ควรจะกล่าวภายหลังท่านกลับกล่าวก่อน ข้อที่ท่านเคยช่ำชองมาแปรผันไปแล้ว ข้าพเจ้าจับผิดวาทะของท่านได้แล้ว ข้าพเจ้าข่มท่านได้แล้ว ท่านจงถอนวาทะเสีย มิฉะนั้นจงแก้ไขเสียถ้าสามารถ คำพวกนี้ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงซะ ใช่ไหม เดี๋ยวมันจะเกิดการทะเลาะกัน